สวัสดีครับ ก็วันนี้เรา เดินทางไปพระราม 5กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเอา ท่อ NMAX เอ้ยท่อ XMAX นะครับผ่าหมก แต่ว่าเราจะเอาท่อเดิมไปสับนะ วันนี้เราก็แบก ท่อเดิมมาละ เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปพระราม 5ก่อนนะครับผม ก็มีอยู่ร้านเดียวนะพระราม 5ร้านพี่โฟงนะครับ ก็ไม่รู้เราจะถึงกี่โมงนะ น่าจะรถติดระดับหนึ่งแหละช่วงเนี้ยช่วงทุ่มเกือบทุ่ม 20เนี่ย ก็ไม่ได้เอารถมาวิ่งนานมากนะครับผมก็เดี๋ยวเอารถมาวิ่งบ้าง ตอนนี้แบบโอ้โหใจผมอยากกลับไป ใส่ชักสามเหมือนเดิมนะ ขี่รถไม่มีชักมันไม่สนุกเลยอ่ะแบบโอ้โหรถอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมว่าขี่ไอตอนมีชักสามอ่ะมันตึงมือมากกว่า อันนี้คือแบบมันไปเรื่อยๆอ่ะดูเลย มันไปได้มันไปได้นะมันไปได้เรื่อยๆอ่ะ ดูดิ แต่มันไม่ตึงมือนะ แต่มันไปได้เรื่อยๆ เนี่ย130คือหมดปลอกแล้วนะ คือบิดสุดแล้วอะแต่ว่ารถไม่ยังเดินได้นะรถคือมันยังไปได้เรื่อยๆอะ แต่ผมชอบตอนมีชักสามมันตึงมือมากกว่า รถมันดูมีกำลังอะคือมันตึงมันตึงทั้ง เขาเรียกยังไงอะ มันตึงตลอดอะอันนี้มันไม่ตึงอะมันไปเรื่อยๆอะ เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวผมอาจจะแบบได้ ฟอร์ซ่า 350มาผมอาจจะไปขึ้นชัก3เป็น65ชัก3อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> เพราะว่าก็คงไม่ขายนะคันนี้อาจจะเก็บเอาไว้ ขี่จากตลาดนะเอาไว้ขนผักวิ่งขำๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างรักเลยนะคันนี้รักมาก ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ไปเจอกันอีกทีตอนถึงร้านพี่โฟกนะ